ในภาพรออรรรรร่่ร่ววงงอออนนนืเาเาาาาาพพูููดดึะปปมกตต้ชชลตำรวจเอกชัยยงกิรติขจรอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหนึ่งในผู้สมัครกตรอผู้ทรงคุณวุฒิให้ความเห็นเกี่ยวกับภาพลักษณ์และการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจในปัจจุบันที่มักจะมีภาพและคลิปเผยแพร่ตามสื่อสังคมโซเชียลมีเดีย เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายการเข้าไปมีส่วนร่วมในการกระทําผิดบังคับใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรมเรียกรับสินบนรีดไถ่เงินเลือกประโยชน์ที่กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติยอมขายศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อแลกกับผลประโยชน์อีกมากมายว่า วิกฤตศรัทธาตำรวจที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในเวลานี้เนื่องจากตำรวจมีแต่เรื่องการทุจริตรีไทาเรียกรับสินบนเข้าไปมีผลประโยชน์กับธุรกิจผิดกฎหมายอย่างมากมายสาหิตประการสําคัญคือการวิ่งเต้นซื้อขายตําแหน่งไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขึ้นย้ายข้างหรืออยู่ที่เดิมก็ตามทุกอย่างตัดสินกรรันด้วยเงินหรือผลประโยชน์ตำรวจที่ทำงานดีมีผลงานผลตอบแทนคือการยกย้ายอย่างไม่เป็นธรรม โดยผู้บังคับบัญชาแม้แต่พบตรหรือกอรอก็ไม่อาจช่วยได้เป็นความประสงค์และความพึงพอใจของผู้มีอำนาจทั้งสิน้นถ้าสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่มีการแก้ไขตำรวจซึ่งเป็นต้นทางเหตุขบวนการยุติธรรมก็จะหาที่ยืนในสังคมไม่ได้น่าอานาจใจจริงๆนี่เป็นเพียงความเห็นหนึ่งของผลตำรวจเอกชัยยงที่สะท้อนผ่านองของตำรวจในยุคนี้ที่มักจะกระทำผิดแล้วถูกย้ายออกนอกพื้นที่ เป็นผลตำรวจเด็กชายยมมองว่า,าการลงโทษด้วยการย้ายไปพื้นที่อื่นมไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดผมไม่เห็นด้วยเลยกับการที่ตำรวจทำผิดแล้วย,ย้ายเขาทําผิดที่หนึ่งก็ต้องลงโทษเขานะครับถ้าถึงขนาดไม่สามารถอยู่พื้นที่ได้ไม่ต้องย้ายไปฝ่ายบริการไม่ต้องย้ายไปพื้นที่ห่างไกลเพราะก็จะไปสร้างปัญหาในฝ่ายบริการและพื้นที่ห่างไกลอีกสำนักงานตำรวจนะมีตำแหน่งสำรอง อยู่เป็นพันนตำแหน่งในเมื่อเป็นคนไม่ดีก็เอาไปสำรองและจัดการไม่ใช่เป็นเรื่องยากอะไรท่านอย่าย้ายไปอย่างนั้นคนทําความดีให้ไปอยู่โรงพักที่ดีอย่างนี้มันตอบโจทย์นะแล้วตารวจก็อยากทําดีแต่คนทําไม่ดีท่านไม่ต้องย้ายท่านย้ายไปเป็นฝ่ายหน่วยงานฝ่ายหน่วยงานคือสมองท่านก็มีสมองโง่ๆเอาไว้บริหารสำนักงานน่วยชาติมันไม่ได้ประโยชน์ตําแหน่งตำรวจอัตราสำรองเนี่ยไปเลยครับ กฎหมายให้ใช้ใช้เลย